สวัสดีครับ วันนี้จะมาขายเบอร์นะครับ ขายเบอร์ออนไลน์กันนะครับ เป็นเบอร์มงคลเจ็ดหลักนะครับ สามตัวหน้าไม่มีผล วันเดือนปีเกิดไม่มีผล ผลรวมไม่มีผลนะครับ เบอร์ที่วันนี้จะนำมาขายใน YouTube นะครับ เป็นเบอร์ของค่าย MyCat เป็นเบอร์ระบบเติมเงินนะครับ หมายเลข แปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าสี่เก้า นะครับ หมายเลขนี้เกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เลข แปดเจ็ด นะครับ เป็นคู่มิตรใหญ่ บุคลิกจะเป็นประมาณนักเลง แล้วก็เรื่องของความนุ่มนวลจะไม่ค่อยมีนะครับ จะห้าว จะลุยนะครับ ยิ่งเป็นกลุ่มเลขในตลาดนะครับ ตอนนี้ แปดเจ็ด แปดเจ็ด เก้า กลุ่มเลขเงินก้อนโตนะครับ ทั้ง แปดเจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ด แปดเจ็ดเก้า กลุ่มเลขพวกนี้จะให้เรื่องของการเงิน เงินก้อนโตนะครับ แล้วก็ เก้าสี่สี่เก้า นี่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจออนไลน์ การสื่อสารภาษาต่างประเทศนะครับ เซนส์ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสาร อย่างเช่น สื่อสารเกี่ยวกับจิตวิญญาณ เพราะว่าเลขเก้านี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณต่างประเทศ ภาษาอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของขายออนไลน์ ขายออนไลน์ล็อตใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอาไปใช้ได้นะครับ แต่บุคลิกแบบเนี้ยแนะนำว่าต้องเป็นเรื่องของการเงินก้อนใหญ่เท่านั้นจริงๆ ไม่เหมาะสำหรับคนที่ทำงานประจำลูกจ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าจะจ่ายเกินกำลังนะครับ แล้วก็กลุ่มเลข แปดเจ็ดแปด เลขห้าวๆลุยๆ นักเลงประเภทสายลุยนะครับ สายลุยใช้กลุ่มเลขแบบนี้ได้ แล้วก็เรื่องของเซนส์ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อันนี้อาจอาจจะซ้ำนะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสื่อสารจิตวิญญาณ เทวดา หรือไม่ก็อาจจะเจ้าตัวอาจจะชอบสวดมนต์นะครับ หัวไวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เบอร์แบบนี้จะเหมาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือในหน้าที่ดิน แล้วก็เจ้าของโปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ยักษ์อะไรอย่างเงี้ย สามารถเอาไปใช้งานได้ครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามหน้าปกนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก สาม เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หรือ ไลน์ นะครับ พดุงศักดิ์ P A D U N G S A K หก สาม เก้า นะครับ ยังไงก็ฝากวิเคราะห์วิจารณ์ หรือว่าติดตามกด Subscribe ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ